BaNANATopTrend คลิปนี้ขอเสนอ สรุปเปิดตัวสินค้า Apple ในงาน Apple Event 2022 ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจมีการเปลี่ยนแปลงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับงาน Apple Event 2022 งานที่สาวก Apple ทั่วโลก รอคอยว่าจะได้เห็นสินค้า Apple แรงๆ เจ๋งๆ ตัวไหนออกมาให้เงินในกระเป๋าของเราเนี่ยสั่นคลอนกันได้บ้าง ซึ่งบอกเลยว่าปีนี้เนี่ย Apple ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ครับ เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮาแบบสุดๆ ซึ่งในงานเนี่ยจะมีสินค้าใหม่อะไรบ้างนั้น BaNANA Top 10 คลิปนี้มีสรุปให้ดูแบบครบๆ ดูจบเตรียมตังรอกันได้เลย iPhone 13 สีใหม่ เริ่มกันที่ตัวแรกครับกับ iPhone 13 ที่เปิดตัวสีใหม่ออกมากับสี Green ที่มีในรุ่น iPhone 13 และ iPhone 13 mini ทำให้มีสีให้เลือกถึง 6 สี ส่วนสี iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ก็มีสีใหม่เช่นกันครับ กับสี Alpine Green ทำให้มีสีให้เลือกถึง 5 สี ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสีใหม่หรือสีก่อนหน้านี้ ก็ราคาเท่ากันหมดเลยครับ ไม่มีการเพิ่มราคาแต่อย่างใด ส่วนสเปคกล้องดีไซน์ก็เหมือนเดิมเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ถอย iPhone 13 นี่แหละ คือนิมิตหมายอันดีดีที่จะถอย iPhone 13 สีใหม่ใช้ไรกว่าเดิมไปอวดเพื่อนๆกันเลย iPhone 13 สีใหม่ใกล้จะเริ่มเปิดให้จองกันแล้วนะครับ ซึ่งสามารถจองได้ตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม 2565 และรับเครื่องได้ในวันที่ 25 มีนาคม 2565 ที่ร้าน BaNANA และ Studio 7 ทุกสาขา iPhone SE 2022 หลังจากเมื่อปี 2020 ครับ ที่มี iPhone SE ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ปีนี้ Apple ก็ได้ปล่อย iPhone SE รุ่นใหม่ออกมาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้นะครับถือว่าจัดหนักจัดเต็มมาก ๆ เพราะได้ชิปเซ็ตตัวแรงตัวเดียวกับ iPhone 13 อย่าง A15 Bionic ส่วนด้านดีไซน์เนี่ยจะไม่ต่างจากตัวเดิม ยังใช้โมเดลเดิมจากตัวปี 2020 หน้าจอขนาด 4.7 นิ้ว ที่ยังมาพร้อมกับปุ่ม Home ที่ใช้ Touch ID มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 กล้องหลังมีความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพแบบ HDR ความจุของตัวเครื่องเริ่มต้นที่ 64 กิกะไบต์และสูงสุดที่ 256 กิกะไบต์ใครที่กำลังมองหา iPhone เครื่องแรกในชีวิต ใช้งานดีๆ พกพาง่าย ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป และมีราคาเบาๆ ก็จัดตัว iPhone SE 2022 ไปได้เลย ราคาเริ่มต้นเพียง 15,900 บาท ซึ่งสามารถจองวันเดียวกับ iPhone 13 สีใหม่ คือวันที่ 18 มีนาคม 2565 และรับเครื่องได้วันที่ 25 มีนาคม 2565 ที่ร้านบานาน่าทุกสาขาได้เลย iPad Air 5 งาน Apple Event ทั้งทีครับ เปิดตัว iPhone ไปแล้ว จะไม่เปิดตัว iPad ก็คงไม่ได้แน่นอนครับ ปีนี้เนี่ยก็มี iPad ตัวใหม่ออกมาเช่นเดียวกันกับ iPad Air 5 ที่อัปเกรดเพิ่มจากตัวเดิม ด้วยการใช้ชิปเซ็ต M1 ตัวแรงตัวเดียวกับที่ใช้ใน iPad Pro ตัวปัจจุบันเลยทีเดียวแหละครับ กล้องหน้าเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เพิ่มการรองรับ 5G ส่วนด้านดีไซน์ครับยังคงเป็นโมเดลเดียวกับ iPad Air 4 หน้าจอแบบ Liquid Retina ขนาด 10.9 นิ้ว ความสว่าง 500 nit ไม่มีปุ่มโฮม และยังคงใช้ Touch ID ความจุมี 2 ขนาดที่ 64 GB และ 256 GB เหมือนเดิม เรียกได้ว่าหน้าเดิมแต่แรงกว่าเดิม และด้านอุปกรณ์เสริมครับ ยังใช้งานควบคู่กับ Apple Pencil Gen 2 และ Magic Keyboard ได้เหมือนเดิม ใครที่กำลังรอจัด iPad Air 5 ก็รออัปเดตวันขายกันได้เร็วๆนี้เลยนะครับ ส่วนราคาของ iPad Air 5 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทเท่านั้น Mac Studio ถือว่าเป็นตัวที่เปิดตัวออกมาแล้วเนี่ย เรียกเสียงฮือฮาและตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะครับ กับ Mac Studio เพราะเป็นเครื่อง Mac Desktop ที่แรงที่สุดเท่าที่ Apple เคยมีมาเลยทีเดียว เพราะใช้ชิปเซ็ตตัวโคตรแรงอย่าง M1 Ultra ที่เป็นการเอาชิปเซ็ต M1 Max มาเชื่อมต่อกันด้วยเทคโนโลยี Ultra Fusion เทคโนโลยีที่ Apple คิดค้นขึ้นมาเอง เพื่อให้การทำงานของชิป 2 ตัวไม่มีค่าความหน่วง ตัวชิป M1 Ultra มี CPU 20 core มี GPU 64 core และมีชุด Media Engine อยู่ในชิปถึง 2 ตัวด้วยกัน ทำให้ชิปตัวนี้ครับ เป็นชิปที่แรงที่สุด และทำงานได้อย่างเต็มที่ จะทำงานตัดต่อ งาน motion graphic งานออกแบบ งาน 3D ก็ครอบคลุมที่สุดเลยแหละครับ นอกจากเรื่องความแรงแล้วนะครับ ตัว Mac Studio เนี่ยยังมากับความเล็กกระทัดรัดกินพื้นที่บนโต๊ะทำงานของเราเล็กน้อย และยังพกพาสะดวกสบาย เพราะขนาดเพียงแค่ 7.7 คูณ 7.7 นิ้ว และหนาเพียง 3.7 นิ้วเท่านั้น คือจะพกพาไปทำงานที่ไหนก็สามารถทำงานได้แบบง่ายๆ และสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็ตอบโจทย์การทำงานสุดๆ ไปเลย มีครบทุกพอร์ต มี Thunderbolt 4 จำนวน 4 พอร์ต พอร์ต LAN แบบ 10 Gigabit per sec USB-A จำนวน 2 พอร์ต HDMI 1 พอร์ต และช่อง AUX 3.5 มิลลิเมตรอีก 1 พอร์ต ส่วนด้านหน้าครับมี Thunderbolt 4 อีก 2 พอร์ต และสำหรับตัวนี้นะครับใช้ชิป M1 Ultra แต่ถ้าเป็นตัว M1 Max เนี่ยจะเป็น USB-C และสุดท้ายช่อง SD card อีก 1 ช่อง ถือว่าเป็น Mac ที่ตอบโจทย์การทำงานด้านงานวิดีโอ งาน motion แบบสุดๆ ใครอยากได้นะครับ เตรียมตัวไว้ได้เลย Mac Studio ราคาเริ่มต้นที่ 69,900 บาท Studio Display 5K นอกจากเปิดตัว iPhone Mac และ iPad ไปแล้วนะครับ ทาง Apple เนี่ยก็ยังคงเปิดตัวหน้าจอสุดโหดมาอีกรุ่นกับ Studio Display 5K ซึ่งเป็นหน้าจอที่ตอบโจทย์การทำงานออกแบบตัดต่อได้อย่างดีเยี่ยม โดยตัวจอนะครับเป็นจอขนาด 27 นิ้ว มากับหน้าจอแบบ Retina ที่ความละเอียดถึง 5K หน้าจอความสว่าง 600 nit รองรับขอบเขตสีได้ถึง 1,000 ล้านสี จะทำงานนะครับก็พื้นที่เหลือๆ หรือจะดูหนังก็ใหญ่เต็มตา ด้านการออกแบบนะครับก็มาพร้อมกับวัสดุอลูมิเนียม สุดพรีเมียมสไตล์ Apple พร้อมขาตั้งที่ปรับองศาได้โดยไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย ตัว Studio Display นะครับ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับกล้องหน้าแบบ Ultra Wide ขนาด 12 ล้านพิกเซล พร้อม Mic Array อีก 3 ตัวที่ตัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ บวกกับลำโพงอีกถึง 6 ตัว ให้เสียงรอบทิศทางระดับโรงหนังกันเลยทีเดียว ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้ USB-C มา 3 พอร์ต และ Thunderbolt 4 อีก 1 พอร์ต และที่เจ๋งมาก ๆ เลยก็คือ ตัวจอยังใส่ชิปเซ็ต A13 Bionic มาให้การทำงานของจอนั้นฉลาดและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วย Studio Display 5K วางขายแล้ววันนี้ในราคา 54,900 บาท เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับสินค้า Apple ที่เปิดตัวกันออกมานะครับ บอกกันตรงนี้เลยนะครับว่าเทพทุกตัวไม่จัดไม่ได้อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage BaNANA และก็ช็อปออนไลน์กันได้แล้วที่ www.bnn.in.th ใครเป็นสาวก Apple ห้ามพลาดเด็ดขาด และสำหรับ BaNANA Top 10 คลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ผมโดนัทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ